สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะ ใครที่กำลังวางแผนจะซื้อบ้านหลังแรก หรือกำลังมองหาโปรโมชั่นสินเชื่อบ้านใหม่ ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เพราะวันนี้เราได้รวบรวมข้อมูล สิบ อันดับธนาคารที่มีดอกเบี้ยบ้านถูกที่สุดมาให้แล้วค่ะ โดยเราจะดูที่อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีแรกสำหรับสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยใหม่โดยเฉพาะ เพื่อให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างคุ้มค่าที่สุดค่ะ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ สิบ กันเลยค่ะ อันดับ สิบ ได้แก่ธนาคารกสิกรไทยสำหรับสินเชื่อบ้านมือ หนึ่ง และมือ สอง อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีแรก อยู่ที่ สามจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ต่อปี อันดับ เก้า คือธนาคารทหารไทยธนาชาติ กับสินเชื่อบ้านใหม่ บ้านมือ สอง ที่ให้อัตราดอกเบี้ยคงที่ สาม ปีแรก เฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ต่อปี อันดับ แปด ได้แก่ธนาคารอาคารสงเคราะห์สำหรับสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีอัตราเฉลี่ย สาม ปีแรก อยู่ที่ สามจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ต่อปี อันดับ เจ็ด คือธนาคารกสิกรไทยอีกครั้ง แต่เป็นสินเชื่อบ้านสีเขียวรักโลก ที่ให้อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีแรก อยู่ที่ สามจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี อันดับ หก ได้แก่ธนาคารออมสิน กับสินเชื่อ จี เอส บี Green Home Loan หรือสินเชื่อบ้านหลังแรก อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีแรก อยู่ที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี มาถึงครึ่งทางกันแล้วค่ะ อันดับ ห้า ได้แก่ธนาคารไทยพาณิชย์สำหรับสินเชื่อซื้อบ้านใหม่ มีอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีแรก อยู่ที่ สองจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ต่อปี อันดับ สี่ คือธนาคารออมสิน กับสินเชื่อบ้านออมสินสบายใจ มีอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีแรก อยู่ที่ สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี และแล้วก็มาถึง top สาม ค่ะ อันดับ สาม ได้แก่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ กับสินเชื่อบ้านครบ เจ็ดสิบสอง ปีธอส อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีแรก อยู่ที่ สองจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ต่อปี อันดับ สอง คือธนาคารกรุงศรีอยุธยา อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีแรก อยู่ที่ สองจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปี และอันดับหนึ่งที่มีอัตราดอกเบี้ยถูกที่สุดในตอนนี้ ได้แก่ธนาคารออมสิน กับสินเชื่อบ้านออมสินเพิ่มสุข ที่ให้อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีแรก เพียงแค่ สองจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปีเท่านั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ สิบ อันดับธนาคารที่มีดอกเบี้ยบ้านถูกที่สุด หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของคุณนะคะ อย่าลืมว่าอัตราดอกเบี้ยเหล่านี้อาจมีการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นควรตรวจสอบข้อมูลล่าสุดกับทางธนาคารอีกครั้งก่อนตัดสินใจนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆจากช่องของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ